ว้าวมากคฤหาสน์สีขาวกลางป่าดิบชื้นมุกดานรินทร์รักษ์สำหรับนางเอกสาวมุกดานรินทร์รักษ์จากละครเรื่องหลายต่อหลายเรื่องของวิกหมอชิตถึงแม้งานแสดงจะทำให้คิวสาวคนนี้แน่นเอียดแต่เมื่อถึงเวลาว่างมุกดาก็ตั้งหน้าตั้งตาลุยธุรกิจโฮมสเตย์บ้านในม้งที่จังหวัดระนองกับครอบครัวเจ้าตัวออกปากอยากให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ใกล้ชิดธรรมชาติในราคาที่น่าประทับใจสาวมุกดาเผยว่าจริงๆแล้วบ้านในม้งเป็นธุรกิจของที่บ้านค่ะพี่ชายกับแม่ช่วยกันทำทำมาเป็นปีที่สองแล้วหนูเองไปร่วมด้วยในปีนี้บ้านในม้งเป็นภาษาใต้แปลว่าบ้านที่อยู่ชนบทซึ่งตอนแรกเรามีที่พักประมาณ หกถึงเจ็ด หลังก่อนหน้านี้ที่ตรงนี้เราเคยสร้างบ้านเอาไว้หลังหนึ่งแล้วชาวต่างชาติมาขอเช่าเช่าเป็นรายปีเพราะเขาชอบธรรมชาติเขาอยากจะอยู่แม่ก็เลยบอกว่าปล่อยเช่าไปเพราะยังไงเราก็เข้ามาในสวนบ้านเราได้อยู่แล้วแต่เราแค่ไม่ได้อยู่ทุกวันแล้วหลังจากนั้นทำเพิ่มอีกจะได้มีฝรั่งมาเช่าอีกคือคิดแบบง่ายๆเพราะตอนนั้นระนองยังไม่บูมเท่าไหร่ในเรื่องของการท่องเที่ยวจนวันนี้ทางพม่ามีการเปิดการท่องเที่ยวทางทะเลอย่างเกาะหัวใจมรกตก็กลายเป็นว่าไปเที่ยวทะเลฝั่งพม่าก็ต้องมาหาที่พักในตัวเมืองระนองคนที่มาพักเขาก็มองหาที่พักที่ชิลและสบายบวกกับที่บ้านมีสวนเป็นป่ามีธารน้ำไหลแม่กับพี่ชายก็เลยคิดกันว่าเอองั้นเราทำเพิ่มไม้รองรับนักท่องเที่ยวก็เลยเกิดขึ้นมาทีละหลังทีละหลังตอนแรกกะให้ฝรั่งเช่าก็เลยกลับกลายมาเป็นโฮมสเตย์ซึ่งมีคนเริ่มรู้จักและมาพักเรื่อยๆค่ะเราเน้นความเป็นธรรมชาติค่ะส่วนมากจะเป็นบ้านไม้คือเหมือนกับทุกคนหนีความวุ่นวายในเมืองแล้วแบบอยากได้ธรรมชาติเขาก็เลยรู้สึกอยากได้ธรรมชาตินั่นก็คือไม้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากได้บ้านปูนแต่ก็มีบ้านที่เป็นบ้านปูนเปลือยเหมือนกันแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปพักก็จะชอบบ้านไม้โครงสร้างที่ทำเป็นสูงๆเพื่อที่เราจะได้แชร์จำนวนคนนอนได้เยอะแต่คนที่นอนข้างบนก็จะได้เห็นวิวกว้างแต่คนนอนข้างล่างก็จะได้เห็นน้ำลำธารตัวมุกเองก็ไม่ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่ก็จะมีลงรูปแล้วก็ขึ้น location บ้านในม้งเฉยๆก็จะไม่ค่อยได้เขียนบรรยายเท่าไหร่เพราะเรื่องแบบนี้จะเป็นพี่ชายที่ทำเก่งอยู่แล้วส่วนมุกเนี่ยจะคิดแคปชั่นอะไรไม่ค่อยเก่งก็เลยเลือกโพสต์รูปเฉยๆคนก็เลยไม่ค่อยรู้เพราะคิดว่าเราไปเที่ยวไม่มีใครรู้ว่าเป็นธุรกิจของเราต้องบอกเลยค่ะว่าเธอนั้นทั้งสวยและรวยมากจริงๆไม่แปลกใจเลยที่จะมีเหล่าพระเอกมาขายขนมจีบกันเพียบเพราะทั้งสวยทั้งเก่งแถมยังมีดีกรีเป็นถึงเศรษฐีระนองแบบนี้ต้องตามลุ้นแล้วล่ะค่ะว่าใครจะได้เป็นเขยระนองของสาวมุกดากันแน่จับตาดูให้ดีๆเลย